สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับวันนี้เนี่ยผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราไม่ได้รีวิวรถใหม่กันนะแต่ผมจะพามาบุกอู่กันนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์กิเลสผมนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเห็นในโซเชียลนะขายรถมือสองกันเนี่ย Porsche มือสองราคาดีมากๆโดยเฉพาะ Porsche Cayenne นะและยิ่งเป็นรุ่นไฮบริดด้วยโอ้โห ราคาเนี่ยต่ำสองล้านก็มีนะครับแต่ก็มีคนเตือนผมเยอะเหลือเกินนะครับว่า Porsche เนี่ยโดยเฉพาะตัวไฮบริดด้วยเนี่ยค่าซ่อมบำรุงมันค่อนข้างแพงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองรวมถึงเรื่องของระบบต่างๆนะครับหลายคนก็บอกว่าแม่จะเล่นจริงๆเหรอผมไม่อยากฟังแล้วเพราะตอนนี้ใจมันอยากจะได้แล้วครับผมมาคุยกับคนที่เป็นคนซ่อมเลยดีกว่าคนที่เป็นเจ้าของอู่เลยดีกว่าว่าจริงๆ Porsche ตัวไฮบริดเนี่ยมันซ่อมยากจริงๆหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้ผมพาไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการ พี วัน นะครับต้องบอกว่าเป็นศูนย์บริการดีกว่าเพราะว่าเข้ามาบรรยากาศมันไม่เหมือนอู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้าของอู่กันดีกว่าว่า Porsche ที่ผมกำลังแบบ มีความต้องการอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงกับคำถามที่ผมเก็บไว้เยอะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวเราไปลองคุยกับเขาดีกว่าครับ สวัสดีครับเทมมา
สวัสดีครับ
วันนี้ผมขออนุญาตมาบุกศูนย์บริการหน่อย
ได้เลยครับ
ตอนแรกผมบอกว่าเป็นอู่แต่ว่าพอเข้ามาโอ้โหบรรยากาศไม่เหมือนอู่เลยอ่าข้างในมีห้องดูแลลูกค้ามีห้องบริการห้องแอร์เย็นๆใช่ไหมด้านนอกก็เป็นศูนย์บริการในการซ่อมบำรุง
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมมีคำถามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรเจกต์อยู่ในใจอยากจะได้ Porsche มือสอง ไว้สักคันหนึ่งมันน่ากลัวไหม
อืมไม่น่ากลัวครับ ถ้าดูแลถูกถูกต้องครับ
ครับ
ถูกทางไม่น่ากลัวครับ
ตอนนี้ราคาของตัวอย่าง Cayenne เนาะมันราคามันมีไล่ตั้งแต่ล้านต้นๆไปจนถึง สองล้านสามล้านแต่ว่าอย่างตัว Cayenne เนี่ยที่เป็นไฮบริดเนี่ยราคามันน่าสนใจมากเลยอย่างตัวปีหนึ่งแปดโอ้ราคาไม่ถึงสองล้าน
เหลือร้านได้ไป
อืม ตัวนี้เนี่ยหลายคนก็เตือนพี่ว่าเฮ้ยจะเล่นจริงๆหรอค่าซ่อมบำรุงรักษามันแพงนะแบตเตอรี่มันแพงมันจะมีของหรือเปล่า ให้เทมเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าคนที่สนใจอยากจะมาเป็น เอฟ ซี ของ Porsche จริงๆเนี่ยมันมีความน่ากลัวหรือว่าราคาเป็นยังไง สำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่
ราคาจริงๆแล้วผมว่าน่าซื้อมากเลยราคากับสมรรถนะของรถที่ขับดีมาก
อืม อืมต้องบอกว่าซื้อก็ลุ้นแต่ลุ้นก็คุ้มต้องบอกงี้ไหม
ถ้ามีกำลังซ่อมเนี่ย
<laughs> อืม
ผมว่าโอเค
อ่ะอย่างจุดจุดหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันผ่านการมาทนั้นไปแล้วไม่ค่อยน่ากลัวแล้วใช่ไหม
ก็
หรือว่ามันยังมีมาอีกชุดสองมาอีก
ยังมีครับเพราะเพราะว่าด้วยความเป็นที่ที่เป็นไฮบริดอะครับ
อืม ครับ
คือเราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบเลยถ้าจะเอาเอาชัวร์ครับ
อือฮึ ครับ
แต่มันก็ใช้ได้ตามระยะของไฮบริดของเขาอะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนต่อ
ครับ อะไรที่มันต้องซ่อมบำรุงบ้างสำหรับระบบไฮบริดของ Porsche Cayenne
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่แพงขนาดไหนครับ
ครับ น่าจะมี
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเลยครับ
<laughs> อย่างจุดหนึ่งเนี่ยหรือว่าจุดสองก็เท่ากันราคา
พอๆครับ
ประมาณเลนส์ช่วยผมนิดนึง
ครึ่งล้านครับ
ครึ่งล้าน <laughs> จับมาล้านกลางๆล้านไปปลายๆก็ต้องมีเตรียมไว้อีกห้าแสน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีถุงลมครับ
ถุงลมอืม
ครับ
ถุงลมราคาเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ถุงลมราคาจริงๆมีของทั้ง โอ อี เอ็ม ทั้งของแท้มีหมดเลยครับแล้วก็ของโชว์แบบว่าสำนักแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ทำถุงลมมาขายเหมือนกัน
อืม ครับ ของเทียบ อือฮึ ถุงลมเนี่ยอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาจริงๆนะครับ
อ่า
แล้วแต่คันเลยครับ
จริงเหรอฮะโดยประมาณโดยประมาณ
<laughs> อย่างไอไอ Cayenne ตัวใหม่ E E สาม
ครับ
อีที
อ่าครับ
ตัวเนี้ยผมขับไปหมื่นกว่าโล
อืม
ถุงลมก็รั่วแล้ว
ปีหนึ่งก็พังแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ยังมีเลย
โอ้แล้ว อะไรอย่างเราซื้ออะไหล่เข้ามาอย่างเงี้ยมันมีรับประกันไหมรับประกันปีหนึ่ง
เอ่อแล้วแต่ที่ครับแล้วแต่อะไรของเรา
โดยประมาณปะ อ่าแล้วอย่างของเราอย่างเงี้ยครับรับประกันยังไง
ของเราเรามีเรามีขายถุงลมของ ดับเบิลยู Tech ครับ
ครับ
เรามีรับประกันหนึ่งปีครับอย่างของยี่ห้อดังๆหลายๆยี่ห้อก็รับประกันประมาณนี้ครับ
ครับอ๋อก็แล้วแต่ดวงเนาะว่าการใช้งานด้วยเพราะถนนเมืองไทยมันก็แบบอื้อหือมันก็หนักจริงอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็จะมีอยู่สองส่วนที่น่ากังวลก็คือเรื่องของแบต
ใช่ครับ
กับเรื่องของถุงลมใช่ไหมฮะแล้วเห็นเดี๋ยวนี้เขามีเอาตัวแบตเตอรี่ออกเลยเอาระบบไฮบริดออกเลย
ใช่ครับ ราคาราคาสูงอยู่นะครับ
รา
ใช่ครับ
ราคายังไงบ้าง
เริ่มต้นก็น่าจะมีสามแสนครับ
สามแสน
ใช่ครับ
แล้วมันคุ้มไหมอ่ะเอาออกเลยหรือว่าเปลี่ยนแบตคุ้มกว่าในมุมของความเป็น
อืม
ศูนย์บริการที่ทำ Porsche มาบ่อย
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ดัดแปลงอะไรจากเครื่องยนต์เดิมเท่าไหร่
อืม ครับ
ผมต้องการให้มันคงไว้สภาพอย่างนั้นมากกว่าครับ
อ่า
อย่างส่วนใหญ่ที่ผมเล่นผมก็จะเล่นเป็นเบนซินล้วนหรือไม่ก็ดีเซลเลย
อืมคือไม่แนะนำไฮบริดเลยตอนนี้
ผมก็ ส่วนตัวเองก็ <laughs> ยัง
ยังรู้ ให้คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้บอกได้บอกได้
ใช่ส่วนตัวส่วนตัวผมเองผมก็ยังแบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับไฮบริดเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่อยาก maintenance เนาะส่วนเพราะเราขนาดเราเป็นศูนย์บริการเองเลยอะ
อืม ครับ
เราก็ยังไม่อยาก maintenance เองเลย
อืมเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามือสองของ Cayenne ไฮบริดนี่ก็ยัง ต้องนิดนึงต้องมี อะไรนะต้องมีก้อนหนึ่งเอาไว้สำหรับ maintenance
ใช่ครับถ้าจริงจริงๆแล้วผมมองว่า
ใช่ไหม อ่า
คือรถถูกอะ
ครับ
รถคุณเหลือล้านแปดล้านในปลายก็จริงแต่กลับกันคุณต้องดูด้วยว่ารถคุณเนี่ยตอนซื้อมาเนี่ยในวันแรกที่ซื้อมาเนี่ยออกมาเนี่ยป้ายแดงราคาเท่าไหร่ราคาแปดถึงสิบล้าน
ครับ อืม ครับ อืม
ราคาประมาณนี้ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนอะไหล่แล้วเราใช้อะไหล่มือหนึ่งเนี่ย
อ่า
ราคามันก็เหมือนเดิม
ครับ
ราคามันก็ไม่ได้ตกตามตัวรถครับ
อืม
ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ยังไงมันนั้นก็ต้องสูงกว่ารถที่ราคาธรรมดาอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่มันก็ต้องแลกกันนะครับอยากได้เลขแบรนด์นะอยากได้เรื่องแบรนด์อยากได้เรื่องสมรรถนะ
ใช่ครับ อยากได้คุณภาพก็ต้อง
คุณภาพก็ต้องแลกกับเม็ดเงินที่ต้องจ่ายไปอืม
ใช่
ไฮของเหลวของ Porsche แพงไหม
ใช่ของ Porsche ใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมว่าจริงๆแล้วราคาไม่ได้แตกต่างกับรถยุโรปธรรมดานะเบนซ์ บี เอ็มก็คือกับ
อืม
Porsche เนี่ย
ครับ
ราคาเท่าๆกันเลยครับ
จำเป็นไหมต้องใช้น้ำมันเครื่องที่เป็นเขาการันตี
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมขอให้เกรดอยู่ในเกรดที่เขากำหนดไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างเขาการันตีส่วนใหญ่นะของ Porsche ก็จะเป็น Mobil วันเลย
ครับ
Mobil วันเลยแบบว่าไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
อืม ก็ Mercedes ก็ Mobil วัน
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ใช้แบบว่าคุณภาพมีตั้งหลายแบรนด์ที่แบบว่าเป็นคุณภาพเหมือนกัน
ใช่ไหม ใช่ฮะ ครับ
มาให้เลือกใช้อะครับ
อืมใช้กี่ลิตรฮะ ตัวไฮบริด
ตัวไฮบริดประมาณ เจ็ดถึงแปด ลิตรครับประมาณนี้
แล้วเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบเลย เท่าไหร่ฮะประมาณเท่าไหร่สองหมื่น
ใช่ครับเป็นทั้งระบบเลยครับ ได้ครับ
ได้อยู่เนาะก็ไม่หนักนะ
ใช่ครับ ไม่ผมว่าไม่หนักนะครับ
เออใช่ไหมฮะ
ด้วยจริงๆแล้วอ่ะด้วยราคากองกองเกียร์ air filter หรืออะไรพวกเนี้ยคือเราจะเทียบกับกับรถญี่ปุ่นไม่ได้ครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเราแต่เราจะเทียบกับเบนซ์ได้
เยอรมันเนาะ
บี เอ็ม ได้นะราคา
อืม ไม่ได้ต่างกัน
ราคาเท่าๆกันเลยราคามันก็คือโฟล์คคันหนึ่งอะครับจริงๆแล้วอะ
ครับ อืมอืมอืม
อะไรอะไรก็จริงๆก็มันก็
ครับ
เหมือนกันนะครับ
อ่า อันนี้ก็พูดถึงตัว Cayenne ใหม่ด้วยนะ เพราะตอนนี้เราอยู่กับตัว gen แรกอยู่นะ
ใช่ครับ
<laughs> Cayenne ใหม่ก็เหมือนกัน
ครับ
อ่า ใช่ไหมฮะ แล้วอย่างผ้าเบรกอะผ้าเบรกแพงไหม
ผ้าเบรกมีหลายราคาให้เลือกมากเลย
อืม
จริงๆแล้วไม่แพง
อือฮึ
อยู่ที่ว่าต้องการแบบไหน
อ่า
เรามีทั้งแบบว่าเริ่มต้นถึงระดับแบบสูงที่สุดเราก็มี
เอากลาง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 ๆผ้าเบรกมันก็แพงไหมเพราะว่ามันกี่ pot นะ
หก pot ครับหน้าหก pot ข้างหลังสี่
สี่ pot หก pot ใช่ไหม
pot ครับ
อ่า ถ้าจะเปลี่ยนทั้งเซ็ตเลยทั้งชุดเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่
เอ่อราคาเริ่มต้นถ้าเป็นหน้าหลังรวมกันเลยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้ครับ
เฮ้ย ก็ไม่แพง
ไม่เลอะไม่แพงครับไม่แพงมีมียันสามหมื่นก็มี
ผม อ่า
ครับ
ผมเคยใช้เอ่อเอเลสครับ รถญี่ปุ่น ชุดหนึ่งก็หมื่นหกหมื่นเจ็ดแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้เปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ
หมื่นต้นๆ โอเค รับได้
ใช่ครับราคาไม่ได้แพงขนาดนะครับ
อ่าผมว่า
เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอุ้ยทำไมรถญี่ปุ่นฉันเปลี่ยนผ้าเบรกมาหน้าหลังเนี่ยสี่พันห้าพันเอง
ครับ อืม
แต่ว่าผมอยากให้ดูว่าเบรกเนี่ย ของแต่ละคนอ่ะเบรกรถอ่ะสมมติอย่าง Accord เนี่ยมันต่างกันเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
Accord อ่ะหนึ่ง pot สอง pot
ครับ อืม
ผ้าเบรกธรรมดา
ครับ
ราคาสองพันบาทต่อคู่แต่อันนี้หก
อืม
pot
อืม
ผ้าเบรกใหญ่กว่ากันคนละเรื่องเลยจานเบรกก็คนละเรื่องกันแล้ว
ครับ อ่าหก pot นี่หืมคืบนึงยังไม่พอเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องของพวกเขาเรียกเรื่องหลักๆกันว่าเป็นฮาร์ดแวร์คราวนี้เรื่องของระบบไฟฟ้าบ้างล่ะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมีปัญหาไหมของ Porsche
ไม่ไม่มีปัญหาไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัวเลย
ใช่ครับเหมือนรถธรรมดาปกติอะครับ
อืม
ถ้าจะมองว่ามีปัญหาไหมรถญี่ปุ่นรถอะไรก็มีปัญหาได้ทั้งหมด
อืม ถ้าเทียบกับการใช้งานแล้วถือว่าไม่เลย
ใช่ครับไม่มีปัญหาเลยครับ
ปกติ นี่คุณเทมคุณจะทำผมต้องโปรเจกต์นี้ต้องจัดแล้วนะ
<laughs>
<laughs> แต่อู่เนี่ยก็ไม่ได้ทำ Porsche อย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับทำหมดเลยเนี่ย บีเอ็มเต็มเลย
ทำหมดเลย
<laughs> รถญี่ปุ่นเลยทำหมดเลยครับ
<laughs> รถญี่ปุ่นรถยุโรปทำหมด
ใช่ใช่ครับญี่ปุ่นแบบเจ
อืม
ดี เอ็ม แบบรถซิ่งๆนิดนึงเราก็ชอบหรือว่าเป็นออฟโรดญี่ปุ่นเราก็ชอบ
ครับ อ่า ครับเพราะผมเห็นเมื่อกี้เดินเข้ามาในห้องรับรองลูกค้ามีแบบว่าภาพแข่งรถด้วย
ครับ ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เอ่อพอดีน้องชายผมเป็นนักแข่งรถครับ
ครับโอ้ยิ่งเข้าทางเลย
ใช่
เนาะ
ก็แข่งรถก็ขับ Porsche เหมือนกัน
อ่า เอ เอส ป่ะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ยทีมบริษัทแม่เลย
ใช่ครับบริษัทแม่ครับ
อ่า แล้วเราก็เลยแบบว่าได้โน้ตฮาวด้วยเนาะเอามาซ่อมบำรุงรถลูกค้าด้วยก็ดีครับจริงๆตอนแรกเนี่ยผมอะเล็งเป็นตัวสปอร์ตไว้
ครับ ครับ
เป็นจริงๆผมอาจจะเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งผมไม่ถึงผมก็เล็งบ็อกเซอร์ไว้อ่าเอาไว้ขับเท่ๆใช่ไหม
บ็อกเซอร์ขับดีครับขับดีใส่ทนครับขับดี
หลายคนบอกผมว่าโอ้ย baby Porsche ผมบอกผมไม่สนผมชอบผมขับแล้วผมรู้สึกว่าผมมีความสุข
จริงๆผมผมมองว่ามันไม่ใช่ baby อ่ะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่คนว่าเราชอบแบบไหนอะครับ
ใช่ ใช่
เรามีความสุขกับมันพอแล้วอะ
ถูกมันมีความสปอร์ตมันมีความเท่และที่สำคัญแต่บางบรรยากาศเราสามารถเปิดประทุนได้ด้วย
จริงๆสำหรับผมอะผมว่า handling อะ
อืม
มันดีกว่า nine one อีกนะ
จริงแต่ว่าผมกดตูดมันแบบมันชอบมาอยู่เรื่อยเลย
<laughs> เพราะว่าด้วยด้วยเครื่องที่มันอยู่ข้างหลังสุดอะครับ
อืมครับ
แต่ด้วยความที่เป็นบ็อกเซอร์เนี่ย
ครับ
มันไอ้ยด้วยความที่มันตัวบ็อกเซอร์กับเอ่อตัว
อืม
Cayman เนี่ยครับ
ครับ
มันจะอยู่เครื่องอยู่ตรงกลาง
อืม
ด้วย balance ของรถเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างดีกว่าแน่นอน
เนาะผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะชอบอย่างนั้นแต่ว่าพอสักพักหนึ่งคราวนี้เริ่มรู้สึกว่าแม่ชักชอบ เอส ยู วี <laughs> รู้สึกว่าเอ๊ะแม่จะนั่งสปอร์ตตลอดเวลาก็ไม่ไหวใช่ไหม
<laughs> เหมือนผมเลย Porsche คันแรกของผมเนี่ยคือ nine one นะ
อ่าฮะ
แล้วที่เหลือผมก็มาเล่น Cayenne
อือหือ
Cayenne Cayenne <laughs> จนหาคนหลายคนบอกว่าบ้าหรือเปล่ามึงซื้อทำไม
อืม ครับ
Cayenne สามสี่คันซื้อทำไม
<laughs> แต่ละแต่ละแต่ละเวอร์ที่ซื้อมาเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรมันมีเรื่องราวใช่ไหมมันเป็นตัวท็อปมันเป็นตัว limited ป่ะไม่เลยเหรอ
อืม คือ ไม่เลยไม่ไม่เลย
เหรอ
ก็คือถ้าถ้าเป็น limited ก็คือเป็นตัวเนี้ยครับอ่ะ
อืม
ตัวเนี้ยจะหายากในไทยเพราะว่าเป็น Tech Art เอ่อ Competition
ครับ อืม
แต่ว่าเป็น Complete อ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องดีเซล
ครับ
ซึ่งในไทยอ่ะหาไม่ได้เลยที่เป็นดีเซลในในที่เป็น
อืม ฮะ
Tech Art นะครับ
ครับโมมันให้ด้วยแล้วเทคอาร์ตโมให้
ใช่ ซึ่งคันแรกของผมเนี่ยผมซื้อ เก้าห้าห้า มาเป็น First Gen นะ
ครับ อืม
เป็นตัว สามจุดสอง เลยตัวเริ่มต้นเลย
ครับมา
ถุงลมก็ไม่มี
อืม
ผมมาทำออฟโรดเลยทำยกสูงทำแบบเข้าป่าเลยแล้วผมลุยจริงด้วยลุยน้ำเลย
อืม ตอนนี้ ตอนนี้นิยมมากนะผมเห็นเออเวลามันทำ
ใช่ผมไม่ได้เอามาจอดอยู่ที่บ้านวันนี้
อื้อฮือเสียดายไม่งั้นขอชมหน่อย <laughs> แต่อีกอันหนึ่งที่ผมเจอมาก็คือว่าเขาบอกว่าอะไหล่ไม่มีตอนนี้แบตเตอรี่จริงหรือเปล่า
ก็ <laughs> หา
<laughs> หายากว่างั้น
หาได้แต่ก็หาได้ใช่
หาได้แต่ก็ หายากแต่ก็หาได้
ใช่ครับไม่ใช่ว่ามีก็มีครับมีทุกวันนี้บริษัทหลายๆบริษัทที่ทำแบบว่าเกี่ยวกับแบตเตอรี่ใช่ไหมครับก็ทำ
อ่า อืม ครับ
โอ อี เอ็ม ออกมาเยอะนะครับ
อืม
อืมเยอะขึ้นเรื่อยๆครับอย่างนั้นดีกว่า
อันนี้มันเปลี่ยนเป็นเซลล์ไหมหรือต้องเปลี่ยนทั้งลูกเลย
เปลี่ยนเป็นเซลล์ก็ได้เป็นทั้งลูกก็ได้ครับ
อ๋อแล้วมันก็วัดได้นะว่าบางทีอาจจะไม่ต้องสามแสนก็ได้
ถูกต้องครับ
มันเสียเซลล์เฮ้ยเอาแล้วโปรเจกต์นี้มาเริ่มขึ้นเริ่มแบบว่ามีแสงสว่างปลายอุโมงค์เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs>
<laughs> Cayenne ตัวใหม่ครับ
ครับ
มีทั้งเบนซิน
อืม
pure กับไฮบริดนะครับ
ครับอือฮึ
บางคนไม่รู้ว่ามีเบนซิน pure ด้วยในตัวธรรมดา
อ่า
จริงๆมีเป็นเครื่องดีเซล pure เลย
อืม
แบบที่ไม่มีไฮบริดก็มี
ครับ อ่านั้นพอรู้
ตัวนั้นอ่ะกินน้ำมันมากกว่า แต่ว่าลิตรแล้วลิตรหนึ่งอะครับ
อืม
ก็ตกแบบว่าแปดโลลิตรอย่างเงี้ยแปดโลกว่าต่อหนึ่งลิตร
แปดโลลิตร ก็แบกรถหนักขนาดนี้เนาะ
กับที่เป็นไฮบริดก็สิบเอ็ดโลลิตรอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึง
ต่างกันประมาณสองกิโล แต่ว่าแล้วแต่คนชอบอะ
อืม
บางคนบอกว่า เอ้ย ต่างกันนิดนึงไฮบริดประหยัดกว่า แต่ไฮบริดแรงกว่า อันนั้นไม่เถียงเลย
อ่า ใช่
ใช่ แต่มันมันฉะนั้นไง
อ่า นั่นแหละ ถ้าถามในมุมของของเทมที่ทำ Cayenne มาเนี่ย
ครับ
เบนซินล้วน ดีเซลล้วน ไฮบริด ถ้าแนะนำ จะแนะนำตัวไหนให้ผมเล่น
<laughs> ผมดีเซลอยู่แล้วครับ <laughs>
ดีเซลใช่ไหมมัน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 ไม่ต้องมันทนั้นเลยมากใช่ไหม
ใช้ความไม่จุกจิกดีกว่าเนาะ
ไม่จุกจิก
จริงๆแล้วทุกอย่างก็ไม่จุกจิกหมดแหละแต่ว่าต้องดูแลให้ถึงเท่านั้นเองแต่ดีเซลเนี่ยคือที่ผมดูแลอะ
ครับ ฮะ
มันก็จะมีระบบท่อไอเสีย
ครับ
พี พี เอฟ พวกระบบเอ่อท่อ
อืม
ไอ ดี อะไรพวกนี้ที่เราต้องหมั่นล้างตลอดเพราะว่า
ครับ
คราบเขม่าของไอเสียเนี่ย
อืม
มันเยอะในเครื่องในเครื่องดีเซล
ครับ
แล้วก็หัวฉีดครับอะไรพวกนี้ต้องดูแลแค่นั้นเอง
อืม
ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูแลแล้วครับ
นี่ถ้าผมจบโปรเจกต์นี้ได้ผมฝากลูกชายผมมาดูแลเนี่ยนะ
ได้เลยครับ
<laughs> เอาเอาดูไป Cayenne กันไปเยอะแล้ว ผมเห็นมีนายวันวันจอดอยู่เราไปดูสักนิดหนึ่งไหม
ครับ
อ่าสำหรับคนที่แบบสนใจ Porsche แต่แบบเฮ้ยอยากจะขับสปอร์ตอยู่ไปดูคันนู้นดีกว่าครับ เมื่อกี้ตอบโจทย์ความต้องการของผมไปแล้ว
ครับ
<laughs> กับโปรเจกต์ Cayenne ไฮบริดนะครับ คราวนี้มาเอาใจสาย Porsche ที่แบบว่าสนใจตัวสปอร์ตบ้างนะไม่ว่าจะเป็น เก้าเก้าหนึ่ง Cayman Boxster
ครับ
ดูแลรักษายากไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เลยง่ายกว่าไหมง่ายกว่า Cayenne ไหม
ก็จริงๆแล้ว service อะครับมันค่อนข้างแบบว่ามันยากกว่าเนาะเพราะว่าเครื่องด้วยการที่เครื่องอยู่ข้างหลังอะ
ครับ อืม ครับ
ต้องถอดกันชนออกมา
อ่า
หรือว่าถ้าเป็นบ็อกเซอร์ก็คือต้องยกขึ้นแล้วก็เครื่องอยู่ข้างในนี้
ครับ
มันค่อนข้างแบบว่าทำนู่นทำนี่ยากนิดนึงแค่นั้นเลยแต่
อืม ก็แพงค่าแรงว่างั้นจะบอกว่างี้
ใช่คือบางคนเลยว่าทำไมค่าแรงแพง
<laughs> อ่า
มันทำยากนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่เครื่องมือต้องเฉพาะทางด้วย
ใช่
ไม่ใช่ว่าคือมีแค่ประแจแล้วทำได้เลย
แล้ว Porsche เนี่ยใช้เครื่องมือของอะไรอะครับ Snap on ไหมหรือว่าแบบสูงกว่า
คือ
Snap on
ของผมเป็น Blue Point ครับแล้วก็มีตัวแบบว่ามันจะเป็นดอกของเขาอะครับเฉพาะเลยครับ
อ่า ก็เป็นราคาที่สูงอยู่นะครับ แต่ว่ามันคะแนนถูกกว่า แต่ก็จะไม่แพงค่าแรงอย่างที่บอก อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมเอามาฝากเกี่ยวกับรถยนต์ Porsche นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ Porsche มือสองอ่ะแนะนำหน่อยครับ ศูนย์บริการที่นี่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนชื่ออะไร
อยู่ที่ เมืองทองนะครับอยู่ตรงเอ่อถนนติวานนท์
ด้านหลังของเมืองทองอ่า
ใช่ครับด้านหลังของเมืองทองครับชื่อร้าน P1 Automotive ครับ
ครับ เข้ามาก็จะมีห้องบริการลูกค้า มีชุดแต่งให้แต่งด้วยนะ
ครับที่ออกแบบแบบสวยเนี่ย
ครับ
บางคนเขาไม่ค่อยกล้าเข้า
อืม
เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงหรือเปล่า
อืม
เข้ามาแล้วจะโดนเท่าไหร่อะไรแบบนี้
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยทำร้านเพื่อให้ทุกคนน่ะลูกค้าของผมเนี่ยเข้ามาใช้บริการกันเนี่ย
อืม ครับ
ให้นั่งพักผ่อนแบบสบายๆ
อืม
มีนู่นนี่นั่นมีน้ำให้กินมีโต๊ะพูลให้เล่นมีกาแฟให้กินใช่
มีกาแฟ อา มีโต๊ะพูลใช่
คือเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยรอรถเนี่ยแบบสบายๆพักผ่อนเลย
จะได้ไม่กดดันช่าง ใช่ไหม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยทำบริษัทออกแบบบ้านสร้างสร้างบ้านด้วยเป็นของตัวเอง
เออ ครับอืม ครับ
ผมก็เลยต้องออกแบบให้มันสวยนิดนึง
อ่าไม่เดี๋ยวเสียชื่อ
ใช่เดี๋ยวเสียชื่อหมดว่าเอ้ยทำไมออกแบบมาเป็นแบบ
อ่า
เหมือนอู่หรืออะไรเลยไม่ใช่ดิ
ก็ ก็ตอนแรกผมบอกเอ่อคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมอู่ที่ซ่อม
เออ
Porsche พอเปิดเข้ามาปุ๊บเขาเปลี่ยนเป็นศูนย์บริการนี่วะ เพราะข้างในมันดูแบบว่าอ่า high high-end premium แล้วก็มีความสะดวกสบายข้างใน
ครับ ลูกค้าก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะคิดว่าแพงแน่เลย
ครับงั้นก็ เชิญฮะเชิญชวนลูกค้าเลยฮะมาเข้าที่นี่ได้ซ่อมอะไรบ้างอะไรบ้างยังไงบ้าง
ก็ที่นี่ราคาไม่แรงนะครับ
นี่รับซ่อมรถอะไรบ้างครับ
<laughs> รับซ่อมรถทุกรุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็น Porsche
Porsche แน่นอน ญี่ปุ่น
ยุโรปญี่ปุ่นรับหมดเลยครับ
อ่าแล้วพวกซุปเปอร์คาร์
รถกระบะผมก็รับ
ซุปเปอร์คาร์รับไหม
รับครับ
อ่า
จะเป็นพวกถ่ายของเหลวอะไรพวกนี้นะครับอ่าเปลี่ยนยางถ่ายของเหลวตั้งศูนย์อะไรพวกนี้เรามีเครื่องตั้งศูนย์เรามีทั้งหมดเลย
ครับ อืม อ่า ผมลองเดินดูก่อนที่จะถ่ายทำเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างละเอียดนะแต่ที่เราถ่ายทำเนี่ยผ้าที่ไม่ได้มีอยู่ที่ข้างๆรถเนี่ยเพราะส่วนใหญ่เป็นรถคุณเทมเขาเองก็เลยไม่ได้มีผ้าอยู่ข้างๆนะฮะ เดี๋ยวคนจะบอกว่าเอ๊ะแหมซ่อมรถไม่มีผ้าข้างรถเหรอเดี๋ยวจะเป็นรอยจริงๆมีใช่ไหม
ใช่ครับมีครับมี
อ่าแต่พอดีอันนี้รถเขาเองฮะ
มีมีผ้าหุ้มเบาะผ้าหุ้มพวงมาลัยหมดเลยครับ
อืมนะฮะก็ครบหมดนะครับสำหรับใครที่อยู่โซนปากเกร็ดนี่ปทุมจังหวัดนนท์นี่ผมว่าละแวกนี้เนี่ยลองมากันได้นะครับที่
กันไว้หมดเลย ครับ
P1 Automotive นะครับหรือว่าไกลกว่านั้นจะมาก็ได้นะฮะ service ดีไม่แพงอย่างที่คุณเทมบอกก็
มีบริการสไลด์ไปรับไปส่งนะครับเออ
อ่าฟรีหรือเปล่าหรือเก็บตังค์
เก็บตังค์ครับ <laughs> ไม่แต่
เก็บ บริการไปเก็บตังค์
มีมีฟรีก็มีครับแต่ว่าต้องดูยอดด้วยครับว่าขนาดไหนครับ
อ่า อืมนะเห็นไหมโปรโมชั่นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีอู่ในใจนะครับลองดูครับ
เออ ครับ
P1 Automotive นะครับอยู่ตรงด้านหลังเมืองทองถนนติวานนท์ไม่ไกลนะมาง่ายๆนะครับถ้ามาถึงอู่ก็มาหาคุณเทมได้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็คุณเทมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากติดตามกันได้ครับที่ช่อง
ครับ
Casanova Channel ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ